จุดประกายความคิด พัฒนาชีวิตด้วยคณิตศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม
กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวปนัดดาพันวัน
ดิฉันนางสาวสุรินทา สุวรรณเพ็ง
และดิฉันนางสาวพรชนกแสงดวง
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนหนองขอนวิทยา จังหวัดอุบลราชธานี ภูมิใจเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ เรื่อง
สร้างสรรค์งานเครื่องแขวนประจำยามสวย ด้วยกราฟของฟังก์ชัน ลำดับ และการแปลง ท่านคณะกรรมการที่เคารพคะงานเครื่องแขวนเป็นงานประดิษฐ์เกิดจากความคิดสร้างสรรค์กลายเป็นหัตถศิลป์อันวิจิตรของไทยตั้งแต่สมัยโบราณที่ได้มีการบ่มเพาะภูมิปัญญาอย่างต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่น เป็นศิลปะที่มีความละเอียดอ่อน ต้องใช้ความอดทนในการทำสูงทำขึ้นเพื่อใช้ในการประดับตกแต่งอาคารสถานที่รวมไปถึงสิ่งเคารพบูชา มีลักษณะเป็นช่อเป็นพวง ซึ่งรังสรรค์ขึ้นจากการนำดอกไม้เล็กๆ มาเรียงร้อยรวมกันด้วยเส้นด้ายประดิษฐ์เป็นเส้น สายตาข่ายรูปต่างๆ มีทั้งแบบ 2 มิติและ 3 มิติทว่าในปัจจุบันสังคมไทยมีการเจริญเติบโตและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในด้านศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาทำให้งานเครื่องแขวนที่เคยสืบทอดกันมาเริ่มเลือนหาย โดยเฉพาะผู้คนสมัยใหม่ ไม่รู้จักงานเครื่องแขวนแต่ถ้ารู้จักก็มองว่างานเครื่องแขวนล้าสมัยและไม่เคยทำหรือทำไม่เป็น เพราะคิดว่าทำยากและใช้เวลาในการประดิษฐ์นาน ด้วยเหตุนี้คณะผู้จัดทำจึงตระหนักถึงความสำคัญที่จะอนุรักษ์และเผยแพร่งานเครื่องแขวน จึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาและต่อยอดงานเครื่องแขวนให้มีรูปแบบที่ชัดเจนทำง่ายสวยงามและแปลกใหม่โดยอาศัยองค์ความรู้ ทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์มาช่วยในการจัดทำโครงงานในครั้งนี้สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงงานขอเชิญรับฟังจากคุณปนัดดาค่ะ
ขอบคุณคุณศิรินทาค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงงานมีทั้งหมด 4 ข้อดังนี้ ข้อที่ 1 เพื่อนำองค์ความรู้ทางคณิตศาสตร์เรื่องกราฟของฟังก์ชันเชิงเส้น กราฟของฟังก์ชันตรีโกณมิติ การแปลงทางเรขาคณิต และโปรแกรม JSP มาช่วยในการสร้างโครงสร้าง และออกแบบลวดลายตาข่ายตามที่ต้องการ ข้อที่ 2 เพื่อนำองค์ความรู้ทางคณิตศาสตร์เรื่องลำดับมาช่วยในการหารูปแบบทั่วไปในการคิดคำนวณการใช้ดอกไม้ ข้อที่ 3 เพื่อศึกษาวิธีการคำนวณต้นทุนและกำหนดราคาขายของงานเครื่องแขวนที่เหมาะสม และข้อที่ 4 เพื่อสำรวจความพึงพอใจในงานเครื่องแขวนในครั้งนี้สำหรับขั้นตอนการดำเนินงานขอเชิญรับฟังจากคุณพรชนกค่ะ
ขอบคุณคุณปนัดดาค่ะ หลังจากที่คณะผู้จัดทำได้ทราบถึงปัญหาตั้งวัตถุประสงค์เรียบร้อยแล้ว คณะผู้จัดทำได้มีการประชุมวางแผนและมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ศึกษาข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับงานเครื่องแขวนโครงงานคณิตศาสตร์ที่มีความเกี่ยวข้องกับงานเครื่องแขวน และองค์ความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่สามารถช่วยในการจัดทำโครงงานในครั้งนี้ ขั้นตอนที่ 2 นำผลการศึกษามาสรุปหาข้อตกลงร่วมกัน เพื่อให้ได้ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ขั้นตอนที่ 3 ออกแบบและสร้างโครงสร้างงานเครื่องแขวนให้มีความแปลกใหม่ตามที่ต้องการ โดยมีแนวคิดริเริ่มมาจากขอบโครงสร้างของประจำยามที่เป็นลวดลายไทย ซึ่งคนไทยสมัยก่อนจะใช้ในยามรักษาการเพื่อป้องกันผู้ที่คิดไม่ดีไม่ร้าย
คณะผู้จัดทำได้ออกแบบโครงสร้างในโปรแกรม GSP โดยใช้กราฟของฟังก์ชันเชิงเส้นและตรีโกณมิติได้โครงสร้าง 2 ขนาดคือ ขนาดที่ 1 n เท่ากับ 1 และขนาดที่ 2 n เท่ากับ 2 จากนั้นนำรูปที่ได้มาปรับแต่งด้วยโปรแกรม Paint ได้ดังรูป คณะผู้จัดทำสร้างต้นแบบที่ใช้ดัดโครงสร้างจริงแต่ละขนาดได้ดังนี้ ความยาวของดอกไม้ที่ใช้ 101 เซนติเมตร ขนาดที่ 1 n เท่ากับ 1 และขนาดที่ 2 n เท่ากับ 2 ความยาวของดอกไม้ที่ใช้ 101.5 เซนติเมตร ขนาดที่ 1 n เท่ากับ 1 และขนาดที่ 2 n เท่ากับ 2 ความยาวของดอกไม้ที่ใช้ 102 เซนติเมตร ขนาดที่ 1 n เท่ากับ 1 และขนาดที่ 2 n เท่ากับ 2 ค่ะ
ขั้นตอนที่ 4 ออกแบบลวดลายงานตะข่ายดอกไม้ตามที่ต้องการ
ลวดลายตาข่ายดอกไม้คณะผู้จัดทำได้ออกแบบในโปรแกรม GSP โดยการแปลงทางเรขาคณิตได้ลายดั้งเดิมคือลายสีก้านสีดอกดังรูป จากนั้นคณะผู้จัดทำได้ออกแบบขึ้นใหม่โดยการเพิ่มดอกไม้แต่ละช่องได้สีลวดลายดังนี้ 2 ลายแรกเกิดจากการเพิ่มดอกไม้2ดอกในหนึ่งช่อง คือลาย2ก้านลายแปลงและลาย2ดอกลายแปลง2ลายถัดมาเกิดจากการเพิ่มดอกไม้4ดอกในหนึ่งช่อง คือลาย2ก้าน2ดอกลายแปลงและลาย4ดอกลายแปลงค่ะ
ขั้นตอนที่ 5 ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างและจำนวนดอกไม้ที่ใช้ร้อยของงานเครื่องแขวน เพื่อหารูปทั่วไปในการคิดคำนวณจำนวนดอกไม้ที่ใช้ร้อยของงานเครื่องแขวนแต่ละลวดลาย โดยใช้องค์ความรู้ทางคณิตศาสตร์เรื่องลำดับพหุนามดีกรี 2
คณะผู้จัดทำได้แบ่งการหารูปแบบทั่วไปในการคิดคำนวณการใช้ดอกไม้เป็น 3 แบบ โดยการเพิ่มดอกไม้แต่ละช่อง ดังนี้ แบบที่ 1 ไม่มีการเพิ่มดอกไม้ คือลายสีก้านสีดอก สามารถแสดงแนวคิดได้ดังนี้ รูปแบบทั่วไปในการคิดคำนวณการใช้ดอกไม้คือ 16n ยกกำลัง2บวก 16n ลบ4ดอก
แบบที่ 2 มีการเพิ่มดอกไม้ดอกรอง 2 ดอกใน 1 ช่อง คือลาย 2 ก้านลายแปลงและลาย 2 ดอกลายแปลง สามารถแสดงแนวคิดได้ดังนี้ รูปทั่วไปในการใช้ดอกรองคือ 16n ยกกำลัง2บวก 8n ดอก ถ้าต้องการใช้ดอกไม้เท่ากันทั้งหมดจะใช้ดอกไม้ 32n ยกกำลัง2บวก 24n ลบ4ดอกค่ะ
แบบที่ 3 มีการเพิ่มของดอกรอง 4 ดอกใน 1 ช่องนั่นคือลาย2ก้าน2ดอกลายแปลงและลาย4ดอกลายแปลง สามารถแสดงแนวคิดได้ดังนี้ รูปทั่วไปในการคิดคำนวณการใช้ดอกรองคือ 32n ยกกำลัง2บวก 24n ดอก ถ้าต้องการใช้ดอกไม้เท่ากันทั้งหมดจะใช้ดอกไม้ 48n ยกกำลัง2บวก 40n ลบ4ดอกค่ะ
ขั้นตอนที่ 6 ประดิษฐ์งานเครื่องแขวนตามที่ต้องการและสามารถใช้งานได้จริง ขั้นตอนที่ 7 คิดคำนวณต้นทุนและกำหนดราคาขายที่เหมาะสม โดยคิดกำไร40%ของราคาต้นทุน
งานเครื่องแขวนที่ประดิษฐ์ขึ้นจริงได้ดังนี้ ความยาวของดอกไม้ที่ใช้ 101 เซนติเมตร ขนาดที่ 1n เท่ากับ 1 ลายที่ใช้ร้อยลาย4ก้าน4ดอก ดอกไม้ที่ใช้ 128 ดอก
สามารถสร้างได้จริงดังนี้ ราคาต้นทุนงานเครื่องแขวน 26 บาท จะขายในราคาประมาณ 37 บาท
ขนาดที่ 2 n เท่ากับ 2 ลายที่ใช้ร้อยลาย4ก้าน4ดอก ดอกไม้ที่ใช้ 192 ดอก
สามารถสร้างได้จริงดังนี้ ราคาต้นทุนงานเครื่องแขวน 66 บาท จะขายในราคาประมาณ 93 บาท
ความยาวของดอกไม้ที่ใช้ 101.5 เซนติเมตร ขนาดที่ 1 n เท่ากับ 1 ลายที่ใช้ร้อยลาย2ก้านลายแปลง ดอกหลักที่ใช้ 128 ดอก ดอกรองที่ใช้ 124 ดอก
สามารถสร้างได้จริงดังนี้ ราคาต้นทุนงานเครื่องแขวน 46 บาท จะขายในราคาประมาณ 65 บาท
ขนาดที่ 2 n เท่ากับ 2 ลายที่ใช้ร้อยลาย2ดอกลายแป้ง ดอกหลักที่ใช้ 192 ดอก ดอกรองที่ใช้ 180 ดอก
สามารถสร้างได้จริงดังนี้ ราคาต้นทุนงานเครื่องแขวน 116 บาท จะขายในราคาประมาณ 163 บาท
ความยาวของดอกไม้ที่ใช้ 102 เซนติเมตร ขนาดที่ 1 n เท่ากับ 1 ลายที่ใช้ร้อยลาย2ก้าน2ดอกลายแปลง ดอกหลักที่ใช้ 128 ดอก ดอกรองที่ใช้ 156 ดอก
สามารถสร้างได้จริงดังนี้ ราคาต้นทุนงานเครื่องแขวน 72 บาท จะขายในราคาประมาณ 101 บาท
ขนาดที่ 2 n เท่ากับ 2 ลายที่ใช้ร้อยลาย4ดอกลายแปลง ดอกหลักที่ใช้ 192 ดอก ดอกรองที่ใช้ 176 ดอก
สามารถสร้างได้จริงดังนี้ ราคาต้นทุนงานเครื่องแขวน 174 บาท จะขายในราคาประมาณ 244 บาท ขั้นตอนที่ 8 นำงานเครื่องแขวนที่ประดิษฐ์ขึ้นไปเผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจศึกษา และขั้นตอนสุดท้ายสำรวจความพึงพอใจของผู้ที่สนใจที่ได้ศึกษางานเครื่องแขวนในครั้งนี้
ท่านคณะกรรมการที่เคารพคะ หลังจากที่คณะผู้จัดทำได้ดำเนินงานจนเสร็จสิ้นแล้ว คณะผู้จัดทำสามารถสรุปผลได้ดังนี้ 1. องค์ความรู้ทางคณิตศาสตร์เรื่องกราฟของฟังก์ชันเชิงเส้น กราฟของฟังก์ชันตรีโกณมิติ และโปรแกรม GSP สามารถช่วยในการสร้างโครงสร้างของงานเครื่องแขวนได้ 2. องค์ความรู้ทางคณิตศาสตร์เรื่องการแปลงทางเรขาคณิต และโปรแกรม GSP สามารถช่วยในการออกแบบลวดลายตาข่ายดอกไม้ตามที่ต้องการได้ 3. องค์ความรู้ทางคณิตศาสตร์เรื่องลำดับพหุนามดีกรี 2 สามารถช่วยในการหารูปทั่วไปในการคิดคำนวณจำนวนดอกไม้ที่ใช้ร้อยของงานเครื่องแขวนแต่ละลวดลายได้ 4. คณะผู้จัดทำสามารถคิดคำนวณต้นทุนและกำหนดราคาขายที่เหมาะสมของงานเครื่องแขวนรูปทรงประจำยามได้ 5. การศึกษาระดับความพึงพอใจมีระดับความพึงพอใจมากที่สุด ซึ่งมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.80
โครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง สร้างสรรค์งานเครื่องแขวนประจำยามสวยด้วยกราฟของฟังก์ชันลำดับและการแปลงทำให้คณะผู้จัดทำโครงงาน มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะในการใช้หลักการ และขบวนการทางคณิตศาสตร์ มาช่วยแก้ปัญหาในการหาคำตอบที่ซับซ้อนได้ ได้เป็นต้นแบบในการจัดทำโครงสร้างของเครื่องแขวนรูปทรงขนาดต่างๆ ได้รูปแบบทั่วไปในการคิดคำนวณการใช้ดอกไม้ทำให้ง่ายต่อการคิดคำนวณการใช้ดอกไม้ ทั้งหมดของงานเครื่องแขวนเพื่อที่จะได้จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ได้เพียงพอ และสามารถคิดค่าใช้จ่ายได้อย่างถูกต้องและแม่นยำยิ่งขึ้น
นอกจากนี้โครงงานคณะผู้จัดทำได้ดำเนินงานจนเสร็จสิ้นและได้นำไปเผยแพร่แล้วนั้น ยังสามารถนำไปใช้ได้จริง ไม่ว่าจะเป็นการนำไปตกแต่งตามโบสถ์วิหารภายในวัด บ้านเรือนรวมไปถึงใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชางานฝีมือ ที่สำคัญงานเครื่องแขวนที่คณะผู้จัดทำได้ประดิษฐ์ขึ้นนั้น ได้เป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางในวงการการจัดดอกไม้สถานที่พิธีสำคัญต่างๆ ซึ่งโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วย หลายความคิดหลอมรวมเป็นหนึ่งเหตุ
ผ่านสเต็ปขบวนการที่สร้างสรรค์
ใช้คณิตคิดวิเคราะห์แก้ไขกัน
จนได้มาเป็นผลงานที่ภาคภูมิ
จนได้มาเป็นผลงานที่ภาคภูมิ